ให้อภัยในความสัมพันธ์ทำยังไงดีคะ อันนี้โอ้โฮคำถามดูเหมือนไม่ยากใช่ไหมแต่ยากมากเลยนะเรื่องวิธีการที่จะรับมือจัดการหมอบอกงี้ดีกว่าว่าการให้อภัยจริงๆแล้วในความสัมพันธ์น่ะมันมีการให้อภัยอยู่สองเรื่องนะครับเพราะถ้าเราไม่แยกจากกันนะอีลุงตุงนังมากแล้วมันจะทำให้เราฝ่าฟันไปยากนะครับอันที่หนึ่งคือการให้อภัยตัวเขาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ การที่จะให้อภัยแสดงว่าเขาต้องมีปัญหาหรือมันต้องเกิดอะไรที่เขาผิดใช่ไหม ดังนั้นการให้อภัยเขาเนี่ยทางฝั่งนู้นเนี่ยหมอคิดว่าก่อนจะให้อภัยเนี่ยต้องรู้ก่อนว่าเขาผิดอะไรนะครับผิดเรื่องอะไร แล้วก็เราจะให้อภัยในเรื่องอะไรความผิดบางอย่างหรือปัญหาบางอย่างเนี่ยจริงๆมันอาจจะต้องวิเคราะห์เราต้องมาทบทวนความสัมพันธ์กันใหม่แล้วเอาเป็นว่าถ้าเกิดดูแล้วมันจะไปต่อกันจริงๆเนี่ย เราให้อภัยเขายังไงมีเงื่อนไขยังไงให้มันชัดเจนเพราะว่าไม่งั้นถ้าเกิดให้อภัยไปแบบเหมือนให้อภัยกันไปตามเรื่องอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ยังทำผิดซ้ำๆอยู่แสดงว่าการให้อภัยนั้นน่ะเขาแค่อยากให้เรื่องมันจบแต่เขาไม่ได้อยากจะปรับตัวให้ความสัมแบบมันดีกับความสัมพันธ์มากขึ้นมันก็ต้องเกิดคำถามนะครับแล้วบางทีก็ต้องดูว่าการให้ความอภัยกับเขาไปเนี่ยมันอาจจะต้องมี limit เนาะไม่ใช่ให้ไปเรื่อยเปื่อยนะครับเพราะว่าให้ไปเรื่อยเปื่อยมันจะไม่มีคุณค่าอะไรเลยนะครับส่วนอันที่สองก็คือการให้อภัยตัวเรากับความรู้สึกของเราเนี่ยอันนี้สำคัญมากนะครับเพราะว่าบางทีให้อภัยเขานั่นนี่ตกลงกันเสร็จแต่ใจเราเจ็บเราไม่โอเคนั่นนี่นู่นแสดงว่าอันนี้ยังไม่ใช่การให้อภัยที่แท้จริงนะครับมันคือการคุยเพื่อให้ผ่านเรื่องนั้นไปแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้จบในใจจริงๆทีนี้ เราต้องมาถามคำถามตัวเองว่าอะไรทำให้เรายังเจ็บอยู่นะครับเราโอเคกับเรื่องนั้นไหม เราอยากให้เป็นยังไงต่อแล้วเราจะมีวิธีการเยียวยาตัวเรายังไงเขาต้องช่วยเราไหมอันนี้ลองทบทวนดูก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเราทำสองอันนี้คู่กันไปได้การอภัยเนี่ยก็จะสำเร็จแต่ว่าถ้าอันใดอันหนึ่งมันไม่ดีเนี่ยการอภัยมันยังไม่จบดังนั้นบางครั้งเรื่องนี้อาจจะต้องปรึกษาคนอื่นที่เราไว้ใจได้หรือปรึกษาคุณหมอก็ได้นะครับ